เรื่องของการประมูล นะครับห่างหายกันไปนานนะครับล่าสุดเริ่มได้รายชื่อแบบคร่าวๆเข้ามานะครับโมกมีมุมมองกับประเด็นนี้ยังไงบ้างครับ
บนเว็บไซต์ของกกพ.นะครับเขาก็ประกาศรายชื่อผู้ได้รับคัดเลือกโรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนเนี่ยที่มีการประมูลไปรอบล่าสุดเนี่ยครับ 2,145 เมกะวัตต์ นะครับก็ประกาศมา 72 รายนะครับไอ้ 2,000 เกือบ 2,200 เมกะวัตต์เนี่ยเป็นโซล่าประมาณ 1,600 นะครับแล้วก็ลมประมาณ 565 นะครับไอ้กำหนดการ COD พวกเนี้ยอยู่ในช่วง 2 ปี 2026 ถึง 2030 นะครับซึ่ง ในพวกเนี้ยก็ถูกแบ่งเป็น 2 กลุ่มนะครับกลุ่มแรกก็คือต้องลงนามภายใน 14 วันหลังจาก ประกาศเมื่อวานนะครับแล้วก็กลุ่มที่2เนี่ยภายใน 60 วันก็จะเห็นว่าค่อนข้างเร็วเร็วๆเนี้ยก็น่าจะมีการเซ็น PPA กันแล้วนะครับผมก็เลยลองไปประเมินเบื้องต้นนะครับก็ต้องบอกว่าต้องบอกออกตัวก่อนนะครับว่าอันนี้เป็นการประเมินรายชื่อเบื้องต้นนะครับเพราะว่ารายชื่อที่กกพ.ให้เนี่ยมันจะเป็นรายชื่อบริษัทย่อยซึ่ง เราก็ยังไม่รู้แน่ชัดเนี่ยว่าไอ้บริษัทย่อยแต่ละชื่อเนี่ยมันเป็น ของบริษัทไหนกันแน่แล้วก็แต่ละบริษัทเนี่ยถือหุ้นกี่เปอร์เซ็นต์ในบริษัทย่อยตรงนั้นนะครับแต่ผมก็ลองไปไล่ search เลย72ชื่อเนี่ยว่าแต่ละเจ้าเนี่ยน่าจะเป็นใครบ้างนะครับแล้วผมก็เลยลองทำ list ออกมาให้ดูนะครับ ก็อันเนี้ย based on assumption ว่าแต่ละบริษัทเนี่ยถือหุ้น 100% ในโครงการนั้นๆซึ่งจริงๆอ่ะอาจจะไม่ใช่ต้องรอดูตัวเลขจาก ทางบริษัทก่อนนะครับแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยกันกุลต้องบอกว่า ได้เยอะสุดนะครับจากรอบนี้เลยนะครับ319 เมกนะครับแล้วก็เป็นโซล่า35แล้วก็เป็นลม284จะเห็นว่าลมเนี่ยได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ไอการประมูลรอบเนี้ยเป็น ต้องบอกว่าเป็นเหมือนรอบตกค้างจากรอบที่แล้วก็คือคนที่ประมูลผ่านเกณฑ์ทางเทคนิคขั้นต่ำรอบที่แล้วเนี่ย เขาก็สามารถแสดงความจำนงยื่นต่อได้อะไรเงี้ยครับอันนี้มันเป็นเหมือนรอบตกค้างมากกว่านะครับฉะนั้นกันกุลได้เยอะสุดนะครับรองลงมาจะเป็น GPSC EGCO EA นะครับแล้วก็ B-Grim นะครับก็จะเห็นว่าครั้งนี้ค่อนข้างกระจายตัวกันนะครับก็แต่ละคนก็ได้100กว่าเมก200เมก300เมกนะครับ ก็ค่อนข้างกระจายตัวกัน
อืม
นะครับ
โมกพี่ถามนิดนึงคือเนี่ยไอเอางี้ก่อนคือดูเหมือนกันกุลรอบนี้จะเยอะแต่ถ้าพี่จำได้พี่จำไม่ผิดเนี่ยรอบที่แล้วเขาว่ากันกุลได้เนี่ยคือกันกุลก็ถือกับกราฟถูกไหม
ก็ ครับ รอบที่แล้วเนี่ยต้องบอกอย่างนี้ครับว่าจริงๆกันกุลกับกาฟเนี่ยต่างคนเขาต่างยื่นแยกกันนะครับ
อ่า
ก็แต่ว่าเขามีการทำ JV กันช่วงก่อนหน้าการยื่นประมูลนะครับก็คือกันกุลกับกัลฟ์เนี่ยเขามีทำ
อ๋อ โอเค
JV คือเดิมกันกุลถือหุ้นโรงไฟฟ้าพลังงานลมนะครับแล้วก็เหมือนเขาขายให้ JV ก็กัลฟ์ก็มาถือครึ่งหนึ่งนะครับแต่ว่ามันเป็นคนละเรื่องกับการยื่นประมูลการยื่นประมูลเนี่ยกัลฟ์ก็ยื่นของกัลฟ์กันกุลก็ยื่นของกันกุลนะครับแยกกันนะครับแต่ว่าในอนาคตเนี่ยถามว่ามีโอกาสไอโครงการที่
อืม
bid ได้เนี่ยมา JV กันไหมผมว่ามีโอกาสนะครับด้วยฐานะทางการเงินของกัลฟ์เนี่ยที่ค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับแล้วกันกุลเนี่ยได้โครงการค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าฐานะทางการเงินด้วยไซส์บริษัทเนี่ยเขาเล็กกว่ากัลฟ์มากๆนะครับแล้วก็ประมูลได้เยอะเนี่ยมันก็มีโอกาสเอามาเข้า
โอเค
JV ในอนาคตนะครับรวมถึงรอบล่าสุดเช่นเดียวกันครับผม
อืมโอเค อืมได้โมกแล้วพี่ถามต่อคำถามสุดท้ายคือแล้วใครที่รู้สึกว่าควรจะได้มากกว่านี้แล้วถ้าออกมาแบบเนี้ยมันดูเหมือนแบบเฮ้ยมันดูต่ำไปนิดหนึ่งหรือเปล่าแบบเนี้ยครับ
ครับจริงๆอ่ะหลายๆคนเนี่ยเขาก็มองว่าเอ้ยรอบนี้กัลฟ์ก็อาจจะได้เยอะหรือเปล่าเพราะว่าเหมือนการประมูลรอบที่แล้วเนี่ยกัลฟ์เขาได้ไปถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับประมาณ 1,800 จาก 5,000 นะครับแต่ว่าผมต้องเรียนอย่างนี้ก็คือเขาไม่ได้กัลฟ์เขาก็ไม่ได้เปิดเผยตัวเลขเนาะว่าแบบเหมือนรอบนี้เขายื่นไปเท่าไหร่แต่อย่างที่ผมบอกก็คืออันนี้มันเป็นเหมือนรอบ
โอเค
ต่อเนื่องจากรอบที่แล้วก็คือรอบที่แล้วเนี่ยพอกัลฟ์ได้ไปเยอะเนี่ยก็แสดงว่าโปรเจกต์ ที่เขาไม่ได้รับคัดเลือกเนี่ยซึ่งมายื่นมาประมูลต่อรอบเนี้ยมันอาจจะเหลือน้อยก็คือเหมือนเขาได้รับไปตั้งแต่รอบแรกหมดละไอ้พวกเนี้ยคือเหมือนรอบ2ที่ไม่ได้รอบแรกมาได้ต่อเพราะฉะนั้นกัลฟ์เนี่ยก็เลยอาจ จะไม่ได้เยอะอย่างที่หลายๆคนอาจจะคาดหวังไว้นะครับแต่ว่าอนาคตเนี่ยก็อย่างที่ผมเรียนมีโอกาส
โอเค
JV กับกันกุลครับผม
โอเคได้เลยครับโมกวันนี้ขอบคุณทางโมกมากครับ